เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest นะครับผมหลังจากที่ห่างหายกันไปนานมากๆนะครับอันนี้เนี่ยผมก็เคยได้ทำรีวิวไว้แล้วนะครับสำหรับด้วงร่าง2นะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยข้อมูลมันยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเขามีรายละเอียดเนี่ยครับ skill ต่างๆนะมีมาให้ครบแล้วนะครับแล้วก็คาดว่าน่าจะเข้าเนี่ยนะครับตัวเลขนะครับวันที่1เดือนหน้าที่จะถึงนี้แล้วนะครับทุกคน <laughs> รอบนี้เนี่ยจะมาเป็นแบบตัวละคร SSR บวกด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ตัวด้วงตัวนี้นะครับด้วงร่าง2หรือว่าด้วง SSR บวกเนี่ยนะครับจะมี skill อะไรที่น่าสนใจและสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผมขอคนละ1ไลค์1 Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูที่ด้วงกันหน่อยดีกว่าว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับด้วง SSR บวกนะฮะต้องบอกก่อนเลยนะครับเกริ่นก่อนเลยนะครับว่าด้วง SSR บวกตัวนี้เนี่ยนะครับผม มันเป็นตัวที่เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะโหดมากๆนะครับแล้วก็เป็นแท้งที่สามารถสะท้อนแรงที่สุดในเกมณตอนนี้เลยนะฮะไปเดี๋ยวเราไปดูที่ skill กันก่อนเลยนะครับ status พื้นฐานนะครับของด้วงตัวนี้เนี่ย จะอยู่ในสายต่อสู้นะครับแล้วก็อยู่ในทีมของปีศาจส่วนค่า status พื้นฐานทั่วไปนะครับโจมตีเนี่ยอยู่ที่585ป้องกันอยู่ที่148 HP อยู่ที่ 3,510 และความเร็วเนี่ยอยู่ที่ 96 เท่านั้นเองนะครับส่วน skill ที่1 skill แรกนะครับจะเป็นการโจมตีเป้าหมายรายเดียวเป็นการเข้าไปต่อยนะครับด้วยค่าพลังชีวิตสูงสุด 25% skill นี้เนี่ยเรียกได้ว่าถือว่าแรงมากนะครับ 25% เนี่ยถือว่าแรงเลยนะครับสำหรับแค่ skill แรก skill ที่1เท่านั้นแล้วบวกกับว่ามันเป็นตัว SSR บวกที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะครับพวก skill พวกอะไรพวกนี้เนี่ยก็เลยค่อนข้างจะออกความล้ำนิดนึงนะครับส่วน skill ulti นะครับหรือว่า skill ต่อไป skill ที่2เนี่ยก็จะเป็นการโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยวเหมือนกันนะครับแต่ skill นี้เนี่ยโคตรแรงตรงที่มันสามารถทำ combo นะครับ3ครั้งคิดตามพลังชีวิตสูงสุด 30% โอ้โห 30% นี่ถือว่าเยอะมากๆนะครับแล้วเป็นตัวตีรายเดี่ยวเนี่ยส่วนมากมันตี skill ตีตัวเดียวเนี่ยส่วนมากมันจะตีแรงโดยพื้นฐานมันอยู่แล้วแล้วเนี่ยคิดตามค่าพลังชีวิต 30% ถือว่าค่อนข้างแรงมากๆเลยแหละโคตรจะแรงเลยนะครับและหลังจากที่มันใช้ skill นี้แล้วนะครับมันจะติดสถานะถ้าให้ผมอธิบายง่ายๆนะครับไอสถานะตรงนี้เนี่ยมันก็คือจะเป็นการไล่โจมตี 100% 2 ครั้งนะครับซึ่งเราเนี่ยจะไม่สามารถควบคุมมันได้ใน turn นั้นๆนะครับอันนี้ถือว่าดีมากเลยนะโคตรโกงเลยแหละนี่มันใช่ด้วงที่เรารู้จักหรือเปล่านะฮะ <laughs> ตีเดียวก็แรงนะครับแถมมีไล่โจมตีอีกนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับถ้ามันยังไม่จุใจไปที่ skill ต่อไปกันเลยนะฮะ skill ต่อไปนะครับของด้วงนะนี่ครับปึ๊บ skill passive นะครับ skill passive เนี่ยอย่างที่ผมบอกเกริ่นไปเมื่อตอนต้นคลิปนะครับคือตัวนี้เนี่ยด้วงร่าง2หรือ SSR บวกนะครับมันจะสามารถสะท้อน damage ได้ถึง 60% โดยพื้นฐานเลยนะครับพระเจ้ากะเอาให้ตายกันไปข้างนะครับไม่ต้องทำอะไรแล้วยืนเฉยๆก็พอนะครับเทียบกับร่างแรกเนี่ยมันสะท้อนได้แค่ 20% เท่านั้นเองคิดดูนะว่าขึ้นมาขนาดไหนนะครับจาก 20 เป็น 60% นะครับโอ้โหเรียกได้ว่า พวกตัวที่ตีแรงๆนะครับไม่ต้องกลัวอีกต่อไปนะครับถ้ามีด้วง SSR บวกอยู่ในทีมนะครับทั้งตีแรงมากๆทั้งสะท้อนแรงมากๆแล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมคิดว่านะน่าจับตามองมากๆนะครับสำหรับด้วง SSR บวกร่างนี้นะครับผมใครจะเล่นก็เล่นผมเล่นและหนึ่งอ่ะ <laughs> เกินครึ่งนะเกิน 50% นะครับสะท้อนถึง 60% เนี่ยอย่างสมมุติเราตี 100 นะครับสะท้อนมา 60 นี่ตายได้นะครับเพราะว่าอะไรนี่เดี๋ยวผมพูดถึง skill มันให้ครบก่อนเลยนะครับมาที่ skill พิเศษ skill ต่อไปนะครับอันนี้เนี่ยมันก็จะเป็น skill พิเศษที่เพิ่มเข้ามานะไม่ใช่พวก skill core นะฮะทุกครั้งเนี่ยที่เริ่มเกมนะครับมันจะทำการเพิ่ม HP ให้ตัวเอง 25% โอ้โหคิดดูนะมันเพิ่มความอึดขนาดไหนนะครับจากเลือด100นะครับเพิ่มเป็น125นะเพิ่มความอึดเข้าไปอีกนะแล้วยิ่งมีสะท้อนด้วยนะครับยืนแบบสบายๆอ่ะเท่านั้นยังไม่พอนะมันมีเพิ่มอัตราการฟื้นฟูตัวเองอีก 50% ด้วยโอ้โหโคตรโหดนะครับผมสรุปเลยในความคิดผมเนี่ยคือไอตัวนี้เนี่ยด้วง SSR บวกนะมันดีมากๆนะครับสะท้อนแรงตีแรงตีมันค่อนข้างครบเครื่องมากๆนะครับแถมอึดด้วยแล้วก็น่าจะต้องมีติดไว้ในทีมนะครับจะดีมากๆเลยยิ่งใครทำทีมปีศาจนะครับหรือว่าคู่กับเกโลเกโลเนี่ยน่าจะยิ่งมันเข้าไปอีกนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างสมมุติเลือด100เท่ากันนะไม่ต้อง100เท่ากันหรอกพวกตัวตีแรงๆครับส่วนมากมันจะบางและเลือดมันจะไม่ค่อยเยอะอย่างสมมุติพื้นฐานนะครับด้วงเนี่ยเลือด100และไอตัวตีแรงๆเนี่ยส่วนมากมันก็จะเลือดไม่ค่อยเยอะเราเอาตีเป็น 60-80 นะครับแล้วด้วงเนี่ยโดยพื้นฐานเลือดมัน100ใช่ไหมแล้วมันมีเพิ่มนะครับตรง skill พิเศษเนี่ยเพิ่มมาอีก 25% นะเป็น 125 แล้วพอฝั่งตรงข้ามตีมาเนี่ยปึ้งนะครับเข้ามาที่100ด้วงเนี่ยก็จะเหลือเลือดนะครับอยู่ที่25นะครับส่วนฝั่งตรงข้ามเนี่ยอาจจะเหลือแค่เสี้ยวเดียวหรืออาจจะตายได้เลยนะครับเพราะว่ามันสะท้อนค่อนข้างแรงนะครับสะท้อนถึง 60% นะคิดดูละกันว่าความแรงมันจะขนาดไหนนะครับโอ้โหบอกเลยว่าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างน่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคร่าวๆกันหน่อยดีกว่าก่อนที่ตัวมันจะเข้ามาให้สุ่มแบบจริงๆแบบให้เล่นในทีมจริงๆนะฮะเดี๋ยวลองไปดูคร่าวๆว่าตัวของด้วงเนี่ยมันจะมีอยู่ลักษณะประมาณไหนนะฮะ นี่ครับผมให้ดูรูปร่างก่อนเลยนะครับอาชูราคาบุโตะ SSR บวกนะครับโอ้โหแล้วบวกกับผมเนี่ยเป็นคนชอบสีเขียวอยู่แล้วด้วยนะครับสีมันเหมือนพวกเลือดเอเลี่ยนดีนะฮะอย่างเฟี้ยวเลยนะ <laughs> แต่ว่าผมสงสัยนะครับว่าไอ้ด้วงชนิดนี้เนี่ยมันคือสายพันธุ์อะไรนะครับที่มี2เขาอย่างนี้นะครับ2แง่งเนี่ยนะครับใครที่รู้เรื่องด้วงนะครับหรือมีความรู้เรื่องด้วงเยอะหน่อยเนี่ยคอมเมนต์มาบอกใต้ล่างหน่อยนะครับผมอยากรู้มากๆนะว่าไอ้สายพันธุ์นี้มันคือสายพันธุ์อะไรนะครับมาต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูที่ skill ของด้วงกันดีกว่าว่ามันทำอะไรได้บ้างแล้วโหแต่ดูมันตัวใหญ่เหลือเกินนะครับตานี่แดงก่ำเลยนะไม่รู้เมามาด้วยหรือเปล่านะ มาครับนี่ดู skill ก่อนครับไปเยี่ยงโอ้โหเหมือนอยู่ในห้องแลบลาวาอะไรสักอย่างนะครับ โอ้โหใช้ได้เลยนะแต่ว่าในตัวอย่างบอสตรงนี้เนี่ยมันจะมีให้แค่3 skill เท่านั้นนะครับก็มี skill แรกนะครับที่เป็นโจมตี combo ต่อเนื่อง5ครั้งนะครับเป้าหมายรายเดียวอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะคล้ายกันแล้วก็ ulti นะครับก็เป็นตีรายเดี่ยวเหมือนกันนะครับสร้าง damage 50% พลังโจมตีอันนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ถูกซะทีเดียวนะครับเนี่ยแล้วก็จะมีสะท้อน damage ตามที่ได้รับนะครับ 10% นะนี้ก็ไม่ถูกก็เอาเป็นว่าดู skill คร่าวๆรูปลักษณ์เฉยๆนะครับไม่ต้องไปดู skill ที่แปลไทยตรงนี้นะเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นแค่บอสนะครับในการต่อสู้ในเนื้อเรื่องเท่านั้นนะครับส่วนอย่างอื่นเนี่ย เราไปดูรายละเอียดนะครับที่ผมได้ทำการบอกไว้ตอนต้นคลิปเมื่อกี้นี้นะครับรายละเอียด skill ทั้งหมดอยู่ตรงนั้นแล้วนะครับตรงนี้ดูไม่ได้นะครับเอาแค่ดูเป็น guideline skill เมื่อกี้ที่ผมให้ดูละกันกดเลยครับไปเยี่ยงอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอีกสักรอบหนึ่งละกันโอ้โหดีครับสีเขียวนี่เลือดสาดเลยนะฮะ <laughs> โอ้เท่จัดเลยนะครับนี่นอนแองแมงเลยนะสำหรับด้วง SSR บวกนะครับก็ประมาณนี้ละกันอ่ะเดี๋ยวผม replay ให้ดูอีกรอบนึงนะครับ skill นะเมื่อกี้นี้อาจจะไวไปนะฮะโอเคก็ปิดท้ายกันไปด้วย skill ของด้วง SSR บวกเลยละกันสำหรับใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ